วันนี้มาเยี่ยมชมสวน มะม่วงนะครับ ก็จะไปดู ลักษณะการ ต่อกิ่งนะ นะครับ ต่อกิ่งมะม่วง นี่คือต้นมะม่วงต้นตอนะ ต้นตอนะครับโอ้โหต้นใหญ่มาก จะมองไปไกลก็จะเห็น นะครับ เกษตรกร นะครับก็ต่อไว้เยอะนะครับเนี่ย นะครับ ที่เห็น <coughs> ตรงนี้คือต้นตอต้นตอเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด เป็นต้นตอก็ เป็นต้นตอของมะม่วงประเภทพันธุ์ แก้วขมิ้น นะครับแล้วก็หรือ เขียวเสวย นอกจากเป็นต้นตอใหญ่แล้วนะครับก็ต้นตอขนาดนี้ก็สามารถที่จะ ต่อกิ่งได้นะครับ เนี่ยต้นเล็กขนาดนี้ก็นับไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกกิ่งนะ นี่ก็ ต่อไปแล้ว นะครับโอ้นะครับ ก็เป็นเงินทั้งนั้นนะครับแต่ก็การทำพืชเกษตรก็มีความ เสี่ยงว่าเออขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม้แต่ละอย่างก็ จะนิยม ไม่เท่ากันนะครับ สู้ต่อไปครับ ครับนี่คือการนี่คือแปลงเพาะต้นกล้าต้นมะม่วงนะครับเป็นต้นตอต้นมะม่วงนะครับจาก แก้วขมิ้นหรือเขียวเสวยนะครับนะ นะครับ แปลงนี้เขาก็จะนะครับเอาไปต่อกิ่งในขนาดต้นที่พอเหมาะนะครับ